จ้ะบุฟเฟ่ข้าวราดแกงครับ
อืม
จ้ะมีข้าวมีกับนะครับต้องเข้าใจนะ ข้าวแกงบุฟเฟ่
พ่อค้ายิ้มแย้มตลอดเลย
ครับ
ผัดวันกี่กระทะเลยครับรู้ไหม ได้นับไหม
ขั้นต่ำประมาณเจ็ดสิบขั้นต่ำ
เจ็ดสิบกว่ากระทะได้
ต่ำสุดนะ
ต่ำสุดนะนะ <laughs> โอ้โห ขายทุกวันไหมครับ
หยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์นะครับอืม ใครผ่านมาสวนลุมก็แวะได้ครับนี่ครับมาถึงก็จ่ายตังค์หยิบจานตักข้าวตักแกงแล้วก็ไปนั่งกินครับ นี่ ครับ
เอาให้อิ่มเลย
เอาให้อิ่มเลยนะครับ
ถ้าไม่อิ่มก็ให้เติมด้วย
กี่ตัก ตักกี่รอบก็ได้
ได้
ขอให้อิ่ม
จ้ะ
สุดยอดครับนี่ครับ ข้าวนี่ตักเองได้เลยนะครับนี่ แล้วก็มาตักกลับครับ ผมชิมจานที่สองแล้วนะ นี่อันนี้อร่อย นี่ครับกับข้าวเขา โอ้โหหลายอย่างเลย
ตักเองอะจ้ะ
นี่ร้อนๆเลยครับอันนี้เพิ่งขึ้นมาครับร้อนๆเลย นี่ นี่ครับสุดยอดครับ บุฟเฟ่ต์อิ่มละห้าสิบบาทนะครับทุกคน อยู่ตรงข้างรั้วสวนลุมครับ อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับพี่
ขอบคุณเชียง
โอ้ผัดกุนเชียง ครับ โอ้โหดูครับ นะครับหน้าหม้อต่อถึงหลังร้านเลยครับวันนี้ได้ดูเขาผัดกับข้าวนะที่เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ร้านนี้ร้านดังเลยในโซเชียลเลยครับเขาลงกันเยอะมากวันนี้มีโอกาส พาทุกคนได้มาลองกันครับนี่ครับผัดกุนเชียงครับโอ้โห กุนเชียงแล้วก็กากไอ้หนังไก่
กากหมู
อ๋อหมูใช่ไหมโอ้โหกากหมู
หมู ได้
หมูด้วยนะไม่ใช่ไก่นะ โอ้โหลงทุนจริงๆนะครับ อ๋อก็ถั่วฝักยาวครับ คือบอกเลยว่าเมนูนี้ตึงมากเลยนะอร่อยเลยนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ยอดครับ เนี่ยพี่เขาก็จะทำ อันไหนหมดเขาก็จะเติมเติมเติมเลยนะทำสดสดใหม่ๆเลยครับ ตักได้ไม่อั้นครับนะแต่กินให้หมดก็พอครับ นี่ อืม
มาเลย
อ๋อ นี่ ไปแล้วครับนี่ เป็นเมนูของกุนเชียงนะ อ๋อนี่ไงที่ผมว่าอร่อยแต่ของผมตักไปนี่คือกุนเชียงไม่มีแล้วนะมีแต่ หนังหมู โอ้ อร่อยครับอร่อย confirm เลยเมนูนี้ ที่ผมเบิ้ลเพราะเมนูนี้เลยนี่ครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณที่ตามชมนะครับเดี๋ยวไปกินก่อนนี่ตักมาสี่อย่าง นี่ครับ อันนี้เป็นจานที่สองแล้วนะ ใครเห็นไตเติ้ลไปนะจานแรกนะครับ คืออร่อยนี่ครับแล้วก็มีผัดเครื่องในไก่ด้วยนะนี่ ครับ เราชอบอันนี้มากนี่ ลูกชิ้นปลากาย ผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากายเนาะ จัดแล้วครับ เต็มเต็มคำ อือหือ ขออนุญาตกินก่อนครับ